เปิดความฝันในอดีตจากสมุดบันทึกแต้วณฐพรเมื่อ 24 ปีก่อนไม่แปลกใจมาจุดนี้ได้ยังไง เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีดีกรีความหวานไม่แพ้คู่อื่นสำหรับคู่ของนางเอกสาวแต้วณฐพรกับนักธุรกิจหนุ่มหล่อไฮโซณัยประไนที่ตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจกันก็มักมีตัวติดกันควงคู่ไปไหนมาด้วยกันตลอด เลยทำให้ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักผ่านทางโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง จนแฟนๆต่างพากันเชียร์เพราะอยากให้คู่นี้มีข่าวดีในเรื่องของวิวาห์อย่างไวๆค่ะ ซึ่งล่าสุดทางแต้วณฐพรได้โพสต์ภาพในอดีตเป็นสมุดบันทึกเมื่ออายุ 10 ขวบ 24 ปีที่แล้ว ลงบนอินสตาแกรมเป็นหนึ่งหน้ากระดาษที่เขียนเอาไว้ว่า แม่คะสักวันหนึ่งแต้วจะขึ้นไปแสดงบนเวทีนั้น เพราะมันเป็นความฝันที่แต้วอยากทำมาก แต้วจะพยายามด้วยความสามารถของตนเอง แต้วอยากพัฒนาตัวเองเพื่อในช่วงเวลาปิดเทอมจะได้ไม่สูญเสียเวลาเปล่า แต้วจะรอคอยในวันนั้น วันที่แต้วได้ไปเหยียบบนพื้นของสถาบันบางกอกดานซ์ในห้องซึ่งเต็มไปด้วยความบันเทิง ลีลาการเต้น ซึ่งเป็นแหล่งที่หลายๆ คนอยากเข้ามาที่นี่ เมื่อแต้วจะจับปากกาอย่างไม่ลังเลแล้วเขียนในใบสมัคร แม่ขาแต้วไม่อยากโยเย่แล้ว เพราะมันเป็นเรื่องของเล่นที่ให้ความเพลิดเพลินเพียงชั่วครู่เท่านั้น